ถ้าคุณกลับบ้านเร็วกว่าปกติแล้วพบว่าแม่บ้านกำลังทำบางอย่างกับลูกของคุณที่ไม่เคยมีใครบอกมาก่อนคุณจะกล้าฟังความจริงต่อหรือไม่มหาเศรษฐีกลับบ้านเร็วกว่าปกติถึงกับช็อกเมื่อเห็นแม่บ้านกำลังทำบางอย่างกับลูก้าของเขา ตอนใหม่ต่อเนื่องไม่ตัดอารมณ์และไม่จบตอน บ้านหลังใหญ่เงียบสงบกว่าที่ควรจะเป็นในช่วงบ่าย อากาศภายนอกอบอุ่นแต่พอมหาเศรษฐีก้าวเข้าประตู เขากลับรู้สึกถึงลมเย็นแผ่วเบาที่ไหลผ่านต้นคอ รองเท้าหนังราคาแพงกระทบพื้นหินอ่อน เสียงสะท้อนก้องไปทั่วโถงราวกับบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาขมวดคิ้ว หัวใจเต้นถี่ขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ กลิ่นดอกมะลิอบอวลในอากาศ เป็นกลิ่นที่แม่บ้านชอบจุดไว้เป็นประจำ แต่วันนี้ มันเข้มเกินปกติ เหมือนต้องการปิดบังกิจกรรมบางอย่าง เขาก้าวเดินช้าลง มือแตะราวบันไดเย็นเฉียบ ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อยโดยไม่ตั้งใจ เสียงบางอย่างลอดมาจากหน้าลานบ้าน เสียงไม้กระทบกันเบาๆเสียงหอบหายใจของเด็ก เสียงผู้หญิงพยายามปลอบโยน เขารีบเดินตามเสียงไป และทันทีที่ประตูบานใหญ่เปิดออก ภาพตรงหน้าก็ทำให้เขายืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้ ลูกชายตัวน้อยของเขายืนอยู่บนไม้ค้ำยัน ขาข้างหนึ่งพันผ้าขาว ใบหน้าดูเคร่งเครียดกับการพยายามก้าวทีละก้าว แม่บ้านสาวกำลังจับแขนเบาๆดันหลังลูกชายให้ลองเดิน ท่าทางอ่อนโยนแต่หนักแน่น เหมือนกำลังสอนให้เด็กต่อสู้กับความเจ็บปวด มหาเศรษฐีหายใจสะดุด ร่างกายแข็งเกร็ง ภาพทั้งหมดตรงหน้าเหมือนถูกเร่งให้ชัดขึ้น เสียงหัวใจเต้นดังจนเขาได้ยินเอง เขาไม่รู้ว่าควรตะโกน ควรวิ่งเข้าไป หรือควรยืนมองต่อไปเพราะความตกใจที่ถาโถมเข้ามา ลูกของเขากำลังพยายามเดินในสภาพที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน และแม่บ้าน ผู้ที่เขาไว้ใจเฝ้าดูแลลูก กำลังทำบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เธอพึมพำประโยคที่เขาได้ยินแผ่วๆแต่ชัดพอที่จะทำให้ใจเขาสั่นแรงยิ่งกว่าเดิม ราวกับความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยตรงหน้าเขา ในวินาทีที่เขาไม่ทันตั้งตัวเธอพูดด้วยเสียงสั่นน้อยๆเหมือนพยายามกดความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ คำพูดนั้นแทงเข้าหูมหาเศรษฐีอย่างจัง จนเขาก้าวถอยหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว ลูกชายของเขายกขาค้ำยันขึ้นอีกครั้ง พยายามยืนด้วยแรงที่เหลืออยู่ไม่มาก เหงื่อซึมที่หน้าผาก ดวงตากลมใสมีทั้งความกลัวและความมุ่งมั่นปะปนกัน แม่บ้านยื่นมือรับอย่างรวดเร็ว ประคองไม่ให้เด็กล้ม สายตาของเธอเต็มไปด้วยความตั้งใจ แต่ลึกๆกลับมีแววบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็น มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนกำลังจมน้ำ ลมหายใจติดขัด ความคิดพันกันยุ่งไปหมด ทำไมลูกถึงเดินไม่ได้ ทำไมเขาไม่เคยรู้ ทำไมแม่บ้านดูเหมือนรู้ทุกอย่างมากกว่าเขา เธอค่อยๆเปลี่ยนมือจับไม้ค้ำยันของเด็ก และพูดต่อด้วยเสียงที่นุ่มแต่หนักแน่น ราวกับกำลังสอนสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตให้เด็กคนหนึ่ง เสียงนั้นสะท้อนอยู่ในหัวเขาไม่หยุด ลูกชายของเขาหันไปมองแม่บ้าน รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้น รอยยิ้มที่เขาไม่เคยเห็นมานาน ราวกับเด็กไว้ใจเธอมากกว่าใครทั้งหมด และในวินาทีนั้น มหาเศรษฐีเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ทำให้ใจเขาเย็นวาบ ภาพตรงหน้าไม่ได้เป็นเพียงความช่วยเหลือธรรมดา มันเหมือนเป็นเรื่องที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน แต่เขาเพิ่งเห็นเพียงปลายเหตุ แม่บ้านหันมาทางเขาช้าๆ ดวงตาของเธอแอบมีน้ำวาวอยู่ปลายหางตา เหมือนเพิ่งผ่านเรื่องหนักหนามาด้วยตัวเอง เธอเปิดปากจะพูดบางอย่าง แต่ทันทีที่เสียงแรกหลุดออกมา เขาก็รู้สึกว่าคำที่กำลังจะตามมา คือคำที่เขาไม่พร้อมได้ยินที่สุดในชีวิตเสียงของเธอสั่นเล็กน้อย เหมือนต้องใช้ความกล้าทั้งหมดที่มี เพื่อบอกความจริงที่เธอเก็บงำมานาน เธอสูดหายใจลึก มือที่ประคองเด็กยังมั่นคง แต่ไหล่ของเธอสั่นจนเขาสังเกตได้ชัด คุณท่าน น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความลังเลและความเจ็บปวด เหมือนคำที่กำลังจะเอื้อนออกมา อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในบ้านหลังนี้ มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น เขาไม่ขยับ ไม่กระพริบตา รอให้เธอพูดต่อ แม้ส่วนลึกในใจอยากจะหนีจากความจริง ลูกชายของเขาหันไปมองแม่บ้าน ดวงตาเล็กๆนั้นเต็มไปด้วยความผูกพันบางอย่าง ที่เขาไม่เคยเห็นชัดขนาดนี้มาก่อน แม่บ้านวางมือบนไหล่เด็กเบาๆ และเอ่ยประโยคที่ทำให้หัวใจของเขาเกร็งจนเจ็บ หนูพยายามมาตลอดค่ะ แต่คุณท่านไม่เคยเห็นเลยว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางหัวใจ เขาก้าวขึ้นหน้า แต่ขากลับหนักจนเหมือนลากตัวเองไม่ไหว แม่บ้านก้มหน้า เสียงของเธอสั่นจนแทบแตกหายไปกับลม แต่ก็ยังพูดต่ออย่างชัดเจน เขาไม่ได้เดินไม่ได้เพราะอุบัติเหตุตามที่ทุกคนคิดค่ะ มันเกิดขึ้นเพราะเรื่องที่คุณท่านไม่เคยรู้เลยแม้แต่น้อย มหาเศรษฐีชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง ความสงสัยพุ่งขึ้นจนแทบระเบิดออกมา เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆสบตาเขาตรงๆราวกับกำลังเตรียมจะเปิดประตูสู่ความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิด ในวินาทีนั้น เสียงทุกอย่างหายไปจากโลก เหลือเพียงสายตาของแม่บ้าน สายตาที่เต็มไปด้วยความจริง ที่พร้อมจะเปลี่ยนชีวิตเขาและลูกไปตลอดกาล แม่บ้านสูดลมหายใจอีกครั้ง เหมือนรวบรวมความกล้าสุดท้ายที่เธอมีเหลืออยู่ เธอวางมือจากไหล่เด็ก คุกเข่าลงช้าๆและเงยหน้าขึ้นสบตามหาเศรษฐีโดยตรง แววตาของเธอไม่ใช่แววตาของคนรับใช้ แต่เป็นแววตาของคนที่กำลังปกป้องบางสิ่งด้วยหัวใจทั้งหมด ความจริงคือ เธอพูดด้วยเสียงเบา ทว่าหนักแน่นจนทำให้เขาขนลุกไปทั้งร่าง มหาเศรษฐีเผลอกำมือแน่น ราวกับร่างกายเตรียมรับแรงกระแทกจากความจริงที่กำลังจะมาถึง ลมหายใจของเขาหนักขึ้น เหมือนความกลัวกำลังบีบคอให้แคบลงเรื่อยๆลูกชายมองหน้าแม่บ้าน แล้วมองพ่อ แววตาเล็กๆนั้นเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ราวกับรู้ว่าคำต่อไปของแม่บ้าน จะทำให้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีก แม่บ้านกลืนน้ำลาย มือที่วางบนตักกำแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด วันที่คุณท่านเดินทางไปต่างประเทศ เธอพูดอย่างระมัดระวัง เกิดเรื่องขึ้นกับคุณหนูค่ะ แต่มันไม่ได้เกิดตามธรรมชาติ มันเป็นเรื่องที่มีคนทำให้เกิดขึ้น มหาเศรษฐียืนนิ่ง เหมือนร่างถูกฟาดด้วยคลื่นลูกใหญ่จนขาไร้ความรู้สึก หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะกระแทกซี่โครงให้แตกออก เธอพูดช้าๆชัดทุกคำ เหมือนไม่ต้องการให้เขาพลาดแม้แต่เสียงหอบที่แทรกในประโยค ฉันเห็นกับตา และฉันพยายามปกป้องเขา แต่ฉันทำได้แค่นั้น เพราะคนที่ทำ เธอหยุด สายตาหลบไปเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะดึงกลับมาจับดวงตาของเขาแน่นขึ้นกว่าเดิม คือคนในบ้านหลังนี้ค่ะ มหาเศรษฐีตัวแข็งทื่อ เลือดในกายเหมือนหยุดไหล อากาศรอบตัวหนาวจัดราวกับยืนอยู่กลางพายุ เสียงของแม่บ้านยังคงดังต่อเนื่อง แม้จะสั่นอยู่ลึกๆ และเขายังอยู่ที่นี่ ตอนนี้ลมหายใจของมหาเศรษฐีขาดห้วง เหมือนร่างถูกบีบแน่นจากแรงที่มองไม่เห็น คำพูดของแม่บ้านดังก้องอยู่ในหัว จนทุกเสียงรอบตัวดับหายไปหมด ยังอยู่ที่นี่ เขาพึมพำออกมาอย่างยากลำบาก เสียงสั่นจนตัวเองแทบไม่รู้จัก แม่บ้านพยักหน้าช้าๆ แววตาหวาดระแวง เหมือนกำลังจับตามองบางอย่างที่ซ่อนอยู่หลังความเงียบของบ้านหลังใหญ่ ลูกชายเกาะแขนเธอแน่นขึ้น ร่างเล็กสั่นเบาๆราวกับรู้ว่าความมืดกำลังใกล้เข้ามาอีกครั้ง มหาเศรษฐีกว่าสายตาไปรอบลาน ดวงอาทิตย์ยังส่องสว่าง แต่เงาของต้นไม้สูงกลับยาวผิดปกติ เหมือนกำลังยื่นมือมาปิดบังความจริง เขาก้าวไปข้างหน้า แต่แม่บ้านรีบลุกขึ้นดักหน้า ยกมือสั่นๆห้ามไว้ อย่าเข้าไปตอนนี้ค่ะ เขาเฝ้าดูเราอยู่ คำเตือนนั้นทำให้มหาเศรษฐีขนลุกไปทั้งแผ่นหลัง ความเงียบรอบตัวกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เหมือนทุกมุมของบ้านอาจซ่อนสายตาใครบางคนที่กำลังจ้องพวกเขาอยู่ เขากัดฟันแน่น เสียงดังพอให้ตัวเองได้สติ หัวใจเต้นทีจนเจ็บจี๊ด ทั้งโกรธทั้งกลัวทั้งสับสน ใครกัน ใครกล้าทำอะไรแบบนั้นกับลูกของฉัน แม่บ้านสูดลมหายใจลึก สายตาของเธอแข็งขึ้น น้ำตาไหลแต่สีหน้าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น คนที่คุณท่านไว้ใจที่สุดค่ะ คนที่คุณท่านให้เดินเข้าออกบ้านหลังนี้ เหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัว เสียงฝีเท้าบางอย่างดังขึ้นมาจากหลังบ้าน ดังเพียงพอให้ทั้งสามคนหันขวับไปพร้อมกัน แม่บ้านรีบดึงเด็กเข้ามาใกล้ โอบบังไว้ด้วยร่างของตัวเอง ขณะที่มหาเศรษฐียืนตัวแข็ง สายตาเบิกกว้าง เหมือนถูกจับจ้องด้วยบางสิ่งที่เขามองไม่เห็น เสียงฝีเท้านั้นหยุดลงทันที และตามมาด้วยความเงียบที่กดดันจนลมหายใจหนักขึ้นทุกขณะ แม่บ้านหันมากระซิบเบาๆ เสียงเบาจนแทบเป็นลมหายใจ เขารู้แล้วเขาว่าเราเริ่มรู้ความจริง ดวงตาของมหาเศรษฐีสั่นไหว เพราะเขารู้ดีว่าเรื่องต่อจากนี้ จะไม่ใช่เพียงความจริงธรรมดา แต่เป็นความจริงที่อาจทำให้ทุกอย่างพังทลายลงในพริบตาเสียงความเงียบที่ปกคลุมอยู่ทั่วบ้าน กลายเป็นแรงกดดันที่บีบหัวใจของทุกคนจนแทบหายใจไม่ออก มหาเศรษฐียืนมองไปทางด้านหลังบ้าน ลมหายใจสั่นที สัญชาตญาณบางอย่างบอกเขาว่า คนที่ก่อเรื่องทั้งหมดกำลังอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เขายืนอยู่เลย แม่บ้านขยับตัวเข้ามาใกล้ ก้มตัวป้องเด็กไว้อย่างแน่นหนา แววตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ท่าทีของเธอกลับไม่ยอมถอยแม้แต่น้อย คุณท่านได้ยินใช่ไหมคะ เธอกระซิบเบาๆ แต่ทุกคำชัดเจนพอจะทำให้เลือดในตัวเขาเย็นเยือก เสียงลมหรือเสียงก้าวเดิน เขาไม่แน่ใจ แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนซ่อนตัวอยู่ใกล้มาก ซ่อนอยู่ในเงามืดของบ้าน ซ่อนอยู่ในที่ที่เขาไม่เคยคิดจะมอง ลูกชายของเขากอดแขนแม่บ้านแน่น ดวงตากลมโตสั่นระริก เหมือนเด็กเห็นตัวตนของสิ่งที่ผู้ใหญ่ยังมองไม่เห็น มหาเศรษฐียกมือขึ้น เหมือนตั้งใจจะบอกทั้งสองให้เงียบ แต่ปลายนิ้วกลับสั่นจนควบคุมไม่ได้ ความหวาดระแวงคืบคลานเข้ามา เหมือนเงาที่กำลังกลืนกินแสงแดดรอบตัว แม่บ้านสูดหายใจ ก่อนเอ่ยเสียงแผ่ว ตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องเขาไม่เคยออกจากบ้านเลยค่ะ เขาแค่ย้ายที่ซ่อน เปลี่ยนเวลาปรากฏตัว และรอจังหวะ เสียงฝีเท้าเดิมดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดกว่าเดิม ใกล้กว่าเดิม หนักกว่าเดิม มหาเศรษฐีสะดุ้งเฮือก สายตาดาสไปยังประตูด้านหลังที่เปิดแง้มอยู่ ผ้าม่านสีครีมพลิ้วไหว เหมือนมีมือใครบางคนเพิ่งปล่อยมันไปเมื่อครู่ แม่บ้านรีบพูดด้วยเสียงจริงจัง อย่าเข้าไปนะคะ เขาไม่ใช่คนที่คุณท่านคิดว่าเขาเป็น หัวใจของมหาเศรษฐีเต้นแรงจนเหมือนกำลังจะระเบิด ความโกรธความตกใจและความกลัว พุ่งเข้าชนกันจนเขาแทบทรงตัวไม่อยู่ ฉันต้องรู้ ต้องรู้ว่าเขาเป็นใคร และต้องรู้ว่าทำไมถึงกล้าทำแบบนั้นกับลูกของฉัน แม่บ้านเม้มปาก แต่สุดท้ายก็พูดออกมาอย่างชัดเจน ราวกับตัดสินใจแล้วว่าจะบอกทุกอย่าง คุณท่านรู้จักเขาดีกว่าที่คิดค่ะ และเขาไม่ได้ต้องการทำร้ายเด็กในตอนแรก แต่ตอนนี้ เสียงกุกกักดังขึ้นที่ประตู เหมือนมีใครกำลังจับลูกบิดอยู่จากด้านใน แม่บ้านเบิกตากว้าง ก้าวขวางหน้าพ่อกับลูกทันที พร้อมเอ่ยคำที่ทำให้มหาเศรษฐีชาวาบตั้งแต่หัวจรดเท้า เขากำลังจะออกมาแล้วค่ะ ประตูด้านหลังสั่นไหวแรงขึ้น เหมือนมีแรงผลักจากด้านใน ลูกบิดหมุนช้าๆ เสียงโลหะครืดคราดดังสะท้อนในโถงกว้าง ชวนให้เลือดในกายเย็นหนาวลงทุกวินาที แม่บ้านขยับยืนขวางทั้งสองไว้ แขนของเธอสั่นแต่ท่าทีแข็งแน่ว เหมือนพร้อมปกป้องเด็กด้วยชีวิตของเธอเอง มหาเศรษฐีกลั้นหายใจ ดวงตาจับจ้องไปที่ประตู หัวใจเต้นแรงจนเขารู้สึกได้ถึงแรงสั่นในหน้าอก ทุกสัญชาตญาณกำลังกรีดร้อง ว่าคนที่อยู่หลังบานประตูนั้นไม่ใช่ใครธรรมดา เสียงกุกกักหยุดลงทันที เงียบสนิท เงียบแบบผิดปกติ เงียบจนเหมือนบ้านทั้งหลังหยุดหายใจ ลูกชายซบหน้ากับแขนแม่บ้าน ร่างเล็กสั่นกลัวจนเห็นได้ชัด มือเล็กๆกำเสื้อเธอแน่นราวกับกลัวว่าจะถูกแยกจากกัน แม่บ้านเอ่ยเสียงเบา ราวกับรู้ว่าเขาอยู่ใกล้มาก คุณท่านเขาไม่ได้ตั้งใจจะออกมาตอนนี้ เขากำลังรอให้เราเผลอค่ะ คำพูดนั้นทำให้มหาเศรษฐีชะงัก เหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้ายที่ยังไม่จบ เขาเงยหน้ามองไปด้านบน เงาของราวบันไดขยับเล็กน้อย เหมือนมีอะไรบางอย่างพาดผ่านเงาที่ส่องจากหน้าต่างด้านบน เขาขนลุกซู่ทันที เงานั้นไม่ใช่เงาของเขา ไม่ใช่เงาของแม่บ้าน และไม่ใช่เงาของเด็กแน่นอน แม่บ้านมองตามสายตาเขา แล้วหน้าเธอซีดเผือดทันที เขาอยู่ชั้นสอง เธอพูดเสียงสั่น และเขากำลังมองมาที่เรา มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนมีอะไรบีบหัวใจแน่น เขาเงยหน้ามองตรงไปที่เงานั้น และในเสี้ยววินาทีต่อมา เงาบางอย่างก็ขยับแวบหนึ่ง เร็วเกินกว่าตามองจะจับทัน แต่หนักพอจะทำให้เขาถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แม่บ้านรีบดึงเด็กแนบตัว กระซิบเหมือนร้องขอ ทั้งสั่นทั้งรีบทั้งเต็มไปด้วยความจริงที่เขายังไม่รู้ คุณท่าน เขาไม่ได้แค่ทำร้ายเด็ก เขากำลังตามล่าคุณด้วยค่ะ มหาเศรษฐีชะงักค้าง คำพูดของแม่บ้านเหมือนแทงลึกเข้าไปถึงกระดูก เย็นว่าไปทั้งสันหลัง จนเขาต้องจับราวใกล้ตัวเพื่อทรงตัวไว้ ตามล่าตัวเขา ทำไม ใครกันที่กล้าทำแบบนั้น คำถามถาโถมเข้ามาในหัว แต่ไม่มีคำตอบใดให้จับต้องได้ มีเพียงเสียงหัวใจเต้นแรง และความเงียบที่หนักจนเหมือนกดทับทั้งบ้านไว้ แม่บ้านมองตรงไปยังเงาชั้นสอง ดวงตาของเธอกรอกหาอย่างระแวง เหมือนพยายามจับการเคลื่อนไหวของใครบางคน ที่เธอรู้จัก และกลัวที่สุด เธอกระซิบเบาๆ แต่ทุกคำชัดเจนเหมือนสายฟ้าฟาดกลางอก เขาโกรธคุณท่านมากค่ะ ตั้งแต่วันนั้น วันเดียวกับที่คุณหนูเกิดเรื่อง มหาเศรษฐีหรี่ตา ความทรงจำหนึ่งผุดขึ้นมาแวบเดียว ความทรงจำที่เขาพยายามลืมมานาน เหตุการณ์การทะเลาะรุนแรง คำพูดที่แหลมคม และใบหน้าของคนคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ใกล้ชิดเขามากที่สุด เขากลืนน้ำลายฝืดๆ เหมือนมีหินก้อนใหญ่ติดอยู่ในคอ หมายความว่า เขาพยายามพูด แต่เสียงแทบไม่ลอดออกมา แม่บ้านหันกลับมามองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความเสียใจ เหมือนสิ่งที่เธอจะบอก ไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องการพูดเลยแม้แต่น้อย เขากลับมาที่นี่ก่อนคุณท่านจะกลับมาเพียงไม่กี่วัน เธอพูดช้าๆ และเขาไม่ได้กลับมาแบบเดิม เสียงดัง ปึง ดังมาจากชั้นบน เหมือนมีของหนักถูกเหวี่ยงลงกับพื้น ทั้งสามคนสะดุ้งพร้อมกัน แม่บ้านรีบขยับมาบังเด็กไว้แน่นขึ้น มหาเศรษฐีเริ่มหายใจแรง อย่างควบคุมไม่ได้ กล้ามเนื้อทั่วตัวเกร็งจนเจ็บ เขามองขึ้นไป เงานั้นเคลื่อนอีกครั้ง คราวนี้ชัดกว่าเดิม ยาวกว่าเดิม และใกล้กว่าเดิม แม่บ้านกระซิบเสียงสั่น เขาไม่ได้หนีไปไหนเลยค่ะ เขารอจังหวะ รอวันที่คุณท่านกลับมา ประโยคถัดไปของเธอ ทำให้เลือดของมหาเศรษฐีเย็นจนเหมือนหยุดไหล เขากลับมาเพราะคุณท่าน และเขา ต้องการเอาคืนมหาเศรษฐียืนนิ่ง ร่างทั้งร่างชาเหมือนถูกกระชากออกจากโลกความจริง คำว่าเอาคืน ยังคงดังก้องในหัว หนักและเย็น จนเขารู้สึกว่าห้องทั้งห้องกำลังปิดเข้ามาเรื่อยๆเงาบนชั้นสองเคลื่อนไหวอีกครั้ง คราวนี้ช้า แต่ชัดเจน เหมือนคนที่จงใจให้เขาเห็น แม่บ้านรีบยกมือขึ้น สัญญาณให้เขาอย่าขยับ แต่สายตาของมหาเศรษฐี กลับจับจ้องไปยังเงานั้น ด้วยทั้งความโกรธความกลัวและความค้างคา ที่สะสมมานานเกินไปแล้ว แม่บ้านกัดริมฝีปาก เหมือนกำลังต่อสู้กับความลังเลในใจ ก่อนจะตัดสินใจพูดความจริง ที่เธอเก็บซ่อนไว้ตลอดหลายปี คุณท่านครับ เสียงเธอสั่น แต่ทุกถ้อยคำชัดเจนจนบาดหัวใจ คนคนนั้นไม่เคยยอมรับการตัดสินใจของคุณท่านในวันนั้นเลย เขาเกลียด เขาโกรธ และเขารู้สึกว่าคุณท่านทำลายชีวิตเขา มหาเศรษฐีจ้องหน้าเธอ หัวใจเหมือนถูกกด จมดิ่งลงในหลุมลึกที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขาทำแบบนี้เพราะฉัน เขาถามด้วยเสียงแข็ง แต่ปลายประโยคสั่นจนแทบฟังไม่ออก แม่บ้านพยักหน้าอย่างช้าๆ เสียงหอบเล็กๆของเด็กดังขึ้น เขาซุกหน้าเข้าอกแม่บ้าน ตัวสั่นจนเหมือนจะร้องไห้ ราวกับจำภาพที่เกิดขึ้นวันนั้นได้หมดทุกอย่าง เงาบนชั้นสองหยุดนิ่ง ก่อนจะเคลื่อนเข้ามาใกล้ขอบราวบันได ใกล้จนเห็นทรงคนชัดเจนขึ้น แม้ยังไม่เห็นใบหน้า แต่ความรู้สึกบางอย่างบอกได้ทันทีว่า เขารู้จักดี แม่บ้านพูดต่อเสียงเบา แต่เหมือนชายฟาดเข้ากลางหัวใจ เหตุผลที่เขากลับมา ไม่ใช่เพราะเด็ก แต่เพราะเขาคิดว่า ถ้าทำร้ายลูกของคุณท่านได้ ก็เหมือนทำร้ายคุณท่านโดยตรง มหาเศรษฐีเริ่มหายใจถี่ โกรธจนเลือดในกายแทบเดือด แต่ในเวลาเดียวกัน ก็กลัวจนปลายนิ้วสั่นไม่หยุด แม่บ้านกระชับอ้อมแขน ปกป้องเด็กไว้แน่น ก่อนพูดคำสุดท้าย ที่ทำให้เวลารอบตัวเหมือนหยุดหมุน และเขา ขึ้นมาที่นี่ตอนนี้ เพื่อจัดการจุดที่เขาเกลียดที่สุด มหาเศรษฐีเงยหน้าช้าๆดวงตาขยายกว้าง เมื่อเห็นเงาบางอย่างยืนอยู่ตรงราวบันได มองลงมาตรงเขา นิ่ง ลึก และเต็มไปด้วยความอาฆาต แม่บ้านกระซิบด้วยเสียงที่แทบไม่เป็นเสียง เขามาเพื่อคุณท่านค่ะ เงาที่ราวบันไดขยับเข้ามาอีกครึ่งก้าว ช้า หนัก และตั้งใจให้ทุกการเคลื่อนไหวได้ยินชัดเจน มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนร่างทั้งร่างถูกตรึงไว้กับพื้น ขาไม่ขยับ มือเย็นเฉียบจนแทบไม่มีเลือดไหล สายตาของเขาจ้องไปยังเงานั้นไม่กระพริบ เพราะลึกลงไปในใจ เขารู้แล้วว่าอีกไม่กี่วินาที ใบหน้าของคนคนนั้น จะถูกเปิดเผยออกมาเต็มๆแม่บ้านกอดเด็กแน่นขึ้น เอียงตัวบังให้มากที่สุด แม้ตัวเองจะสั่นแต่ก็ไม่ถอยแม้ก้าวเดียว แววตาเธอเต็มไปด้วยความกล้าที่ฝืนความกลัวสุดขีดของตัวเอง เงานั้นเอียงศีรษะเล็กน้อย แบบเดียวกับที่เขาเคยเห็นใครบางคนทำเป็นประจำ ท่าทางที่เขาเคยคุ้นจนจำขึ้นใจ หัวใจของมหาเศรษฐีร่วงวูบลงไปลึกสุดในอก เสียงลมหายใจของคนบนชั้นสองดังลอดลงมา ดังพอจะทำให้เขารู้ว่า ผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ห่างจากเขาไม่ถึงสิบเก้า แม่บ้านกระซิบอย่างหวาดหวั่น เขาเดินเข้ามาตรงนี้หลายคืนแล้วค่ะ แต่คืนนี้เขามาเพราะรู้ว่าคุณท่านกลับมาแล้ว มหาเศรษฐีกำมือแน่นจนเส้นเลือดปูด หายใจแรงขึ้น ทั้งโกรธทั้งสับสนทั้งอยากรู้ความจริง แต่ความกลัวก็เปลี่ยนเลือดในกายให้เย็นจนซีด เงานั้นยกมือขึ้นช้าๆวางลงบนราวบันได เสียงเล็บล่ากับไม้ดังเบาบาง แต่พอให้ทุกคนขนลุกซู่ เขากำลังลงมา ทีละก้าว แม่บ้านหันมามองมหาเศรษฐี พร้อมพูดด้วยเสียงสั่นจนแทบขาด เขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วค่ะ สิ่งที่เขาทำกับคุณหนู มันไม่ใช่อุบัติเหตุเลย มันคือการเตือน มหาเศรษฐีหอบหนักขึ้น ก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่สายตายังตรึงอยู่กับเงาที่กำลังก้าวลงบันได ก้าวแรก ดัง กึก ก้าวที่สอง ดัง กึก เหมือนเขาตั้งใจให้เสียงรองเท้ากระแทกพื้นเพื่อกดดัน เพื่อบอกว่าเขาควบคุมสถานการณ์อยู่ ไม่ใช่เหยื่อ แต่เป็นผู้ล่า แม่บ้านพูดต่ออย่างยากลำบาก สิ่งที่เขาต้องการ คือให้คุณท่านรู้สึกเหมือนเขารู้สึกในวันนั้น วันที่เขาถูกผลักออกจากชีวิตของคุณท่าน เหมือนไม่เคยมีตัวตน มหาเศรษฐีสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาทีละฉาก ภาพของผู้ชายคนหนึ่ง น้ำตาคลอ คำพูดที่ดังสะท้อนในหัวเขาเหมือนคำสาป ถ้าวันหนึ่งคุณมีให้ฉันเพียงความว่างเปล่า ฉันจะทำให้คุณได้กลับมาเจ็บแบบเดียวกัน ก้าวที่สามของเงานั้นดังขึ้น ใกล้กว่าเดิม ชัดกว่าเดิม ใบหน้าของเงาเริ่มปรากฏจากมุมมืดทีละน้อย ขณะที่แม่บ้านรีบปิดตาเด็กไว้ กลัวว่าเด็กจะเห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มหาเศรษฐียืนตัวแข็ง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เมื่อเสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมมืดนั้น เสียงที่เขาจำได้แม้ผ่านไปหลายปี เสียงที่ทำให้สันหลังชาวาบจนขนลุกทุกเส้น ฉันกลับมาแล้วเงานั้นเดินลงมาจนถึงขั้นสุดท้ายของบันได ใบหน้าของชายคนนั้นเผยออกจากความมืด เต็มไปด้วยความโกรธความผิดหวังและบาดแผลจากอดีตที่ไม่เคยเยียวยา มหาเศรษฐีเงียบงัน หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบแตกออก แต่เมื่อสบตากับชายตรงหน้า มีบางอย่างในใจเขาค่อยๆเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความเข้าใจที่เพิ่งเกิดขึ้น แม่บ้านกอดเด็กแน่น รอเพียงให้สถานการณ์พังทลาย แต่กลับเกิดสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด มหาเศรษฐีก้าวไปข้างหน้า ยกมือขึ้นช้าๆ ไม่ใช่เพื่อป้องกัน แต่เพื่อหยุดความแค้นที่สุกจนจะระเบิด พอเถอะ เขาพูดเสียงหนักสงบแต่สั่นเล็กน้อย ชายคนนั้นชะงัก สายตาแข็งกร้าวค่อยๆสั่นไหว เหมือนกำแพงในใจเริ่มแตกออก มหาเศรษฐียืนตรงหน้าเขา ห่างกันเพียงไม่กี่ก้าว ก่อนพูดประโยคที่ทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง ฉันผิดเอง ที่ปล่อยให้คนที่เคยสำคัญที่สุดต้องเจ็บคนเดียว คำพูดนั้นทำให้สายตาของชายคนนั้นเปลี่ยนทันที แววโกรธแผ่วลง เหลือเพียงความเศร้าลึกที่ซ่อนอยู่หลายปี เด็กชายมองภาพผู้ใหญ่ทั้งสอง ค่อยๆคลายมือจากแขนแม่บ้าน ก่อนเอื้อมไปหาแม่บ้านแทน เหมือนไม่อยากให้ทุกคนต้องเจ็บไปมากกว่านี้ แม่บ้านสูดลมหายใจ โล่งงอกครั้งแรกนับตั้งแต่เหตุการณ์เริ่มต้น ชายคนนั้นหลุบตาลง ความแข็งกร้าวในตัวเขาค่อยๆหายไป เหมือนยอมรับว่าแค้นที่เขาแบกมานาน ไม่เคยนำพาอะไรมา นอกจากความสูญเสีย และสุดท้าย เขาก็เอ่ยประโยคสั้นๆ ที่ปิดฉากความบาดหมางทั้งหมด ฉันเหนื่อยแล้ว มหาเศรษฐีพยักหน้า ก้าวเข้าไปใกล้อีกครึ่งก้าว พูดเสียงเบานุ่ม งั้นพอแล้วนะ กลับไปสู่ชีวิตของตัวเองเถอะ ฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ชายคนนั้นค่อยๆหันหลัง เดินออกจากบ้านไปอย่างไร้เสียง เหมือนทิ้งอดีตหนักอึ้งไว้เบื้องหลังในที่สุด เมื่อประตูปิดลง ความเงียบกลับกลายเป็นความสงบอย่างแท้จริง แม่บ้านทรุดตัวลงนั่ง น้ำตาไหลอย่างโล่งใจ ก่อนเด็กชายจะเข้าไปกอดเธอ ด้วยความผูกพันที่ไม่มีวันหายไป มหาเศรษฐีเดินเข้าไปลูบหัวลูกชาย สีหน้าผ่อนคลายเป็นครั้งแรก ในรอบหลายปี เขาหันไปหาแม่บ้าน ยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความขอบคุณจริงใจ ขอบใจนะ ถ้าไม่มีเธอฉันคงเสียเขาไปแล้ว แม่บ้านยิ้มทั้งน้ำตา และตอบเสียงเบา ฉันแค่ทำสิ่งที่หัวใจบอกค่ะ ลมอ่อนๆพัดเข้ามาในลานบ้าน อากาศกลับมาอบอุ่น เหมือนบ้านหลังนี้ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และในช่วงเวลานั้น ทั้งสามคนรู้ดีว่า ความกลัวความแค้นและความมืดมนทั้งหมด ได้ถูกทิ้งไว้ข้างหลังแล้ว เหลือไว้เพียงความหวังใหม่ ที่เริ่มต้นขึ้นในวันนั้นเอง จบบริบูรณ์อย่างงดงาม